นี่จะไปไหนคะ
ไปกู้ปลา
ไปกู้ปลาตรงไหน ไปกู้ปลากันเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ่อหน้าบ้านนะ บ่อประปาหน้าบ้านของเราเอง ดู ได้ นี่คือทางลงนะ
เฮ้ยนั่นใช่ปลาเปล่า
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูดิ เออ เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าจะ ถ้าจะเราจะลงไปสระน้ำหรือบ่อ เราต้องมีผู้ปกครองด้วยนะ ถ้า
นี่ไงมีก้อนหินเกอเกเลยมีปูน
เอาไป เฮ้ย เหมือนปลาติดเดปลาติดทุกคน แต่แม่กับน้องปีใหม่ไม่ได้มากู้
โอ้ดูเป็นปีก่อนหนูไปโรงเรียน
มันอยู่หลายวันแล้วดูดิ น่าเสียดาย
ไอ้ปลาหนูกลัว
เออ
หนูกลัวน้ำมันมันไม่เปิด
เมื่อก็เมื่อวานฝนตกสองวันแม่ไม่ได้มากู้เลยไง บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนดิ